PJ Motor สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับผม เรื่องโปรโมชั่นฟรีดาวน์ของทางร้านเนาะฟรีดาวน์จริงหรือเปล่า นะครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ที่ทางร้านแจ้งเฉพาะของทางร้านนะครับก็คือฟรีดาวน์แน่นอนฟรีดาวน์ฟรีทะเบียนพรบแล้วก็ฟรีประกันรถหายในส่วนนี้สามารถจบรับรถที่ศูนย์บาทได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งหรือว่าการเก็บเอกสารเช็คประวัติเครดิตนะครับแต่ว่าลูกค้า บางเคสเนาะไม่เข้าใจนะครับผมว่าทำไมฟรีดาวน์แล้วยังไม่มีการดาวน์นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องเอกสารของลูกค้าแล้วก็ประวัติเครดิตนะครับตัวนี้มันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นถ้าลูกค้ามีติดประวัติการคืนรถหรือว่าล่าช้านะครับตัวนี้ตัดออกได้เลยนะครับตัวนี้จะไม่ได้รับโปรโมชั่นฟรีดาวน์แน่นอนนะครับแล้วลูกค้าที่จะ ได้รับโปรโมชั่นฟรีดาวน์เนี่ยจำเป็นต้องเป็นลูกค้าเก่าชั้นดีเลยไหม ทางร้านตอบได้เลยว่าไม่ต้องนะครับผมแค่ลูกค้าไม่เคยมีประวัติเสียไม่ว่าจะเป็นไม่เคยมีประวัติก็ตามยังมีสิทธิ์ได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์อยู่นะครับแล้วลูกค้าที่มีการยื่นเอกสารก่อนหน้ามาหนึ่งครั้งแล้วจะไม่ได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับผมเพราะว่าหลังจากการยื่นเช็คประวัติเครดิตจากร้านอื่นมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ขึ้นในระบบนะครับผมว่ามีการเช็คประวัติแล้ว มันจะเหมือนกับว่าลูกค้าได้มีการลังเลเนาะในการยื่นเอกสารร้านต่างๆทำไมยื่นเอกสารร้านนี้แล้วไปออกอีกร้านหนึ่งอะไรแบบนี้ครับมันจะทำให้มีการปรับดาวเพิ่มเติมนะครับผมเพราะฉะนั้นก่อนลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะยื่นเอกสารออกรถนะครับตัวนี้ผมอยากให้เช็คโปรโมชั่นนะครับเช็คสีรถหรือว่าเช็คความมั่นใจของตัวเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าต้องเช็คก็คือประวัติเครดิตของตัวเองนะครับผมว่า เงื่อนไขตรงกันไหมอย่างเช่นอายุอายุงานนะครับอายุยี่สิบอายุยี่สิบสามปีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็อายุงานสี่เดือนขึ้นไปตัวนี้สามารถออกรถได้ปกติแล้วก็พิเศษนะครับนอกจากโปรอายุยี่สิบสามแล้วเนี่ยอายุยี่สิบถึง ยี่สิบสองปีก็สามารถออกได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องได้ขอความร่วมมือกับทางผู้ปกครองเนาะให้ผู้ปกครองรับรองให้ว่าเราต้องการที่จะออกรถไม่ได้ใช้เอกสารของผู้ปกครองใดๆนะครับแค่มีการติดต่อสอบถามเฉยๆนะครับแล้วลูกค้านะครับผมที่อายุน้อยกว่านี้สามารถออกรถได้หรือเปล่า สิบแปด สิบเก้า สามารถออกได้ครับแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับอาชีพของลูกค้าด้วยอย่างเช่น ถ้าอายุน้อยลงไปเนี่ยเขาจะต้องการเอกสารทางด้านการเงินเนาะไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนหรือว่า statement ย้อนหลังที่มีนายจ้างที่แน่นอนชัดเจนนะครับลูกค้าสามารถออกได้แต่ว่าจะไม่ได้รับโปรโมชั่นฟรีดาวน์เท่านั้นเองนะครับผมก็คืออาจจะมีการดาวน์เพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่แน่ใจนะครับผม ทักเข้ามาสอบถามทางหน้าเพจนะครับไม่ว่าจะเป็น จี พี เอ็กซ์ PJ Motor หรือว่าทาง ไลน์ แอด แอท พี เจ Motor นะครับว่าข้อมูลผมประมาณนี้ประมาณนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ไหมหรือว่าจะต้องได้เพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่เราจะทำการวางแผนทางด้านการเงินเนาะของทางร้านเนี่ยสามารถยื่นเอกสารได้ก่อนแล้วถ้าลูกค้า เช็คประวัติเครดิตแล้วมันมีเงินดาวน์จริงๆลูกค้าสามารถรับรถเป็นช่วงเวลาสิ้นเดือนก็ได้เพื่อยืดระยะเวลาให้ออกไปให้ลูกค้า ได้เตรียมเงินดาวน์เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ แล้วมันจะไม่ได้มีการดาวน์เพิ่มเติมนะครับผมก็คือ ลูกค้าจะจ่ายเท่านี้แล้วของทางร้านนะครับไม่จำเป็นต้องโอนก่อนก็คือทางร้านจัดส่งรถลูกค้าตรวจสอบความเรียบร้อยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นแล้วค่อยโอนยอดชำระอันนี้จะเป็นการ ตัดเรื่องเกี่ยวกับตัว มิจฉาชีพนะครับที่หลอกโอนหลอกโอนเงินก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมรถรุ่น จี พี เอ็กซ์ Drone ของทางร้านนะครับตอนนี้ก็จะมีห้าสีเนาะ จะมีสีน้ำเงินที่เป็นตัว standard นะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจธรรมดาแล้วก็ไม่มีสัญญาณการขโมยแต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีแดงสีเทานะครับสีดำ Midnight Blue ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วก็มีสัญญาณการขโมยทุกสีเลยนะครับลูกค้าสนใจ ทักเข้ามาสอบถามย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ รับรถศูนย์บาทแน่นอนนะครับผมทักเข้ามาทางแฟนเพจ จี พี เอ็กซ์ PJ Motor หรือว่าทาง ไลน์ แอด แอท พี เจ Motor นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าถ้าผมมี ข้อมูลดีๆเนาะหรือว่าลูกค้าสอบถามคำถามเข้ามาเยอะเดี๋ยวเข้ามาตอบคำถามอีกครั้งเจอกันในคลิปหน้าครับผม
จี พี เอ็กซ์.